วันเนี้ยกูได้ด่าลิงตัวหนึ่งไปเว้ยในเกมเนี้ยไอ้เหี้ยโง่เหมือนกันเลยขอแบบอย่างโง่
กูไม่ได้อยากรู้กูไม่ได้อยากรู้กูไม่ได้อยากรู้ครับ
อย่าเก่งแต่ปากแล้วกัน
โอเค
เล่นดีๆมึง
เสียงสั่นทำไมเนี่ย งั้นป่ะงั้นป่ะ
อย่างพ่อก็เป็นห่วงกูหรอกกูดูแลตัวเองได้ขอบคุณ
งั้นป่ะ อัน โอ้ย
ขอบคุณ
โอ้ย
ได้แต่ยินยอมรับความเจ็บปวด
อะไรนะอะไรนะมึงว่าไงนะ เนี่ยมึงเชื่อไหมวันเนี้ยกูได้ด่าลิงตัวหนึ่งไปเว้ยในเกมเนี้ยไอ้เหี้ยโง่เหมือนกันเลยขอแบบอย่างโง่
กูไม่ได้อยากรู้กูไม่ได้อยากรู้กูไม่ได้อยากรู้ครับกูไม่ได้อยากรู้
อ๋อไม่ได้อยากไม่ก็แค่เตือนเฉยๆว่าอย่างโง่เหมือนมันละกันเออ กูก็เตือนด้วยความหวังดี
ไม่ได้
เพราะว่า มันโง่เกินไงกูก็จัดด่ามันไปหนึ่งทีแล้วก็แม่งเหมือนมึงด้วย <laughs> กูก็กลัวว่าแบบจะสายพันธุ์เดียวกันอะไรเงี้ยก็เตือนไว้เฉย
ก็อย่าเล่นแล้วกันอย่าเก่งแต่ปากแล้วกัน
โอเค
เล่นดีๆมึง
โอเคโอเคครับโอเคครับ <laughs> มันบอกว่าอย่างโง่ละกันเออบอกตัวมึงเถอะ โอเคโอเคนะ
เด็กกู
โอเคโอเคขอเกมด้วยนะขอเกมนะ แล้วนายฉลาดหรือเปล่าเนี่ย นายฉลาดไหม นายว่านายฉลาดปะ
ฉลาด
อ๋อนายว่านายฉลาดใช่ไหมนายโชว์หน่อยเราคนโง่อย่างเราอยากรู้ว่านายจะฉลาดหรือเปล่า
ว่า บอกว่ากูโง่อ่ะเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่
ถามกูยัง
มึงเอ้ยทำไมเสียงสั่นๆวะร้องไห้ปะเนี่ยเอ้ยไม่เอานะ
ไอ้บ้า
ร้องไห้ทำไมเนี่ย เสียงสั่นเลย เฮ้ย เสียงสั่นทำไมเนี่ย
ร้อนตัว อย่าเก่งแต่ปากแล้วกัน อ้าวร้อนตัวเฉยยิบเค
ย้อนตัวอะไรเสียงกูสั่นเหรอเสียงมึงอ่ะสั่นกุกกุกกิกกิกอะไรของมึง ไม่ก็ถามด้วยความเป็นห่วงไงว่าเออไม่ต้องร้องหรอก เดี๋ยวถ้าเล่นกากเดี๋ยวก็ได้ร้องแล้ว ป่าเป็นลิงจ๋อใช่ไหมรอดูเลยเดี๋ยวรอดูเลยนะทิวเอ้ยลิงจ๋อนะ
ลิงจ๋อหรือ ลิงอะไร
อะไรก็กูช่วยตีทำไมอ่ะ เอ้ากูผิดเหรอ
กูไม่พูดกับมึงตอนไหนควาย
อะไรอะไรพูดอะไร
มึงบ้าอะไรครับ
เอ้าไอ้แกช่วยตีก็โดนด่าอะไรวะเนี่ยเด็กน้อยไปไหนเลย
เรียนได้ผมพูดเหรอ
เอ้ยอะไรเอ้ย เอ้ย อะไรช่วยตีก็ด่าเอ้ยคนเด็กกระโปงอะครับ
มึงอะเด็กโตตาย
โอ้ยทำไมมึงด่าตัวเองทำไมเนี่ยเมื่อกี
กูเล่นบนเรียนที่อะไรกับเล่นล่างวะ
้บอกว่ากูด่าตัวเองแล้วโอ้ยมึงด่าตัวเองแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ทีนี้มึงก็สอนตายที่อะไรเลย
เอา แบบเวลาจะสอนคนอื่นนะทำไมไม่สอนตัวเองก่อนนะมัน
กูสอนมึงตอนไหนวะไอ้สัตว์กูถามเขา
ทำไมไม่สอนตัวเองก่อนแล้ว
กูสอนมึงตอนไหนควาย
อะไรไอ้มัวแต่ไอ้ควายสัตว์มีเป็นร้อยด่าเป็นตัวเดียวไงไอ้เพนกวินไอ้หมูไอ้ยีราฟอย่างเงี้ยมีตั้งหลายตัวทำไมด่าแต่ควายอ่ะทำไมเป็นญาติกับควายหรือไง
เออ ไม่ใช่ ตัวนะ มึงมันก็ไง
<laughs> เนี่ยเฮียอีกแกมีตัวอื่นไหมเนี่ยฮะ ทำไมชอบด่าเลียนแบบคนอื่นเนี่ยฮะ
เอา
ดูมาลีสวยมากเยอะเปล่าเนี่ย
เอาด้วย
มึงตบปากตัวเอง300ที
งั้นป่ะเนี่ยงั้นป่ะเนี่ยเด็กงั้นป่ะงั้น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 ป่ะงั้นป่ะ
แก่นข้าวหลี
งั้นป่ะ <laughs> เฮ้ยทำไมคนฉลาดไม่โชว์เลยอ่ะ คนฉลาดโชว์หน่อยดิ
แกมึงยังทำที่อะไรได้เลยกูจะโชว์อะไร
คนฉลาดไม่โชว์เลยอ่ะโอ
แค่มึงยัง ถือเลย้
ย ผมอยากรู้เนี่ยว่าเก่งจริงป่ะเนี่ยไหนบอกว่าอยากเก่งแต่ปากไง
แค่มึงยังยืนเอ๋ออยู่เลย
โชว์หน่อยด
แค่มึงยังิเอ๋ออยู่เลยให้กูโชว์
อะไรอ่ะ
เป็นควยอะไร เราก็ต้องฟังมึง
อ๋อโอเคโอเค <laughs> มาสองคนก็โง่สองคนเลยอุ้ยผมขอโทษครับขอโทษครับเผลอลืมปิดไมค์โอ้ตายแล้ว ลืมปิดไมค์
พูดปากแล้วมึงเล่นเกมไปซะ
อะไร
ปากดีชิบหายไอ้สัตว์
พูดแล้วมึงเล่นเกมไปซะควาย
เอ้า อะไรกูก็แค่ถามความเป็นห่วงว่าแบบอย่ากากเหมือนคนนั้นละ
เป็นผี
ไม่ต้องเป็นห่วงกูหรอกกูดูแลตัวเองได้ไม่ต้องเป็นห่วงครับดูแลตัวเอง
กัน อ๋อโอเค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  <laughs> ดูแลตัวเองได้อะ มาหลอดตายไปหนึ่งตัวแล้วมาตัวที่สองคงจะมาต่อละ อุ้ยลิงไม่มาล่างเลยอ่ะ ลิงสายพันธุ์ไม่เอาลิงสายพันธุ์เดียวกันกับตอนนั้นนะ ล่างแตกเลย พี่จ๋อเดินงงอะไรอ่ะด้านล่างโดนนะพี่จ๋อพี่จ๋อเอาพี่จ๋อทำอะไรอ่ะ พี่จ๋อ พี่จ๋อ ฟาร์มเสร็จหรือยัง หืม พี่จ๋อเงียบเลย เอานะ ยังไม่ตายยังไม่โดนด่าหรอก เอ้ย ยาวรักษาสกอร์เหรอน้อง
มึงพูดมากเดี๋ยวกูพามึงดาวตกเดี๋ยวกูจะโยนเกม
โอเคโอเคเดี๋ยวกู report ได้
มันโคตรพูดมากเลยเหี้ยมันปิดไมค์ไปซะไอ้สัตว์
ได้แล้วเกม
<laughs> ไม่ปิดทำไมอ่ะกูอยากได้คลิปทำไม กูจะเอาคลิป
เอ้ยเอ้ย เอ้ยอัดไปเลยกูอยากดังว่ะ
เออได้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 
กูอยากดังเลย
เออโอเคโอเคเดี๋ยวได้ดังแล้ว
อัดไปเลยอัดไปเลยอัดไปเลย
เออเดี๋ยวได้ดังแล้วเนี่ยนี่เราแป๊บเดียว
เอ อ ทำเหรอ
อยากดังเอาทางไหนบ้างเอาทาง eBay หรือ ทางไหนเว็บ XXX ไหม
ทางเบ้าหน้าเปล่า
<laughs>
ชอบ
โอ้ย
ชอบ
โอ้ย
ได้แต่ยินยอมรับความเจ็บปวด
แค่เก่งแต่ปากละกัน
โอ้คนเก่งตายแล้วอ่ะ 0-2แล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งสามคนใครจะไปรอดวะ
ทำไมไม่ไปช่วยเพื่อนเลยอ่ะฮะ โอ
โอ้สาม
้ พี่ลิงโอ้พี่ลิงไม่ช่วยเลยโอ้พี่ลิง
ไม่ไหววะ
save score จัดเลย save ตายไม่พอ save kill ด้วยอ่ะ save ซับด้วยอ่ะ ทำไมเป็นคนรักษาสกอร์อย่างเงี้ย อุ้ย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 เผลอโอ้ยกดผิดกดผิดตายแล้วตายแล้วกดผิด กดผิดว่ะตะเกีย
ไม่อยากจะคุยเรื่องไร้สาระ
อะไรนะอะไรนะอะไรอะไรนะอะไรนะ ทำไมพูดเฉยๆเสียงเบาๆทำไมโดนด่าว่าตะโกนดังเลยอะ <laughs> งั้นเหรอ
เรื่องไอ้ พูดกับพวกอย่างก็ไป
ฮะฮะฮะ
ควายอ่ะ
ทำไมเสียงดังจังเวลาโดนด่า <laughs> มันโอ้ยถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะก็ไม่ต้องแบบว่าแบบล้นหรอก เออแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยก็
มันพูดกับลิงตามเกาะเนี่ย
เถียงเลย แสดงว่านี่เป็นเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ยเสียงดังเลยเนี่ยฮะเอาแบบเก่งๆอ่ะขอแบบ
ไม่มีใครอยากคบตอนนี้ ไม่มีใครอยากคบ
triple kill อย่างเงี้ยขอแบบ triple kill อย่างเงี้ยเออได้ปะ triple kill อ่ะ ได้ไหมได้ปะ
ไม่มีใครคบมึงหรอกไอ้เหี้ย
เอ้ยไอ้เฮียอีกแล้วกูเป็นคนกูไม่ใช่เฮีย เอ้ยอะไรวะเนี่ยฮะพี่ชาย สับสนกับเรียนออนไลน์เหรอเนี่ยฮะ
งานแล้วนะ
โอ้ยเวลาอาจารย์สั่งกันบ้านนี่
เออใช่จริง
เวลาอาจารย์สั่งกันบ้านนี่แบบ ทำถูกไหมเนี่ย
เออแม่งมันบ้าไอ้เหี้ย
อะไรนะอะไรนะยังไงนะ เอาเงียบแล้วโอ้เงียบทำไมอ่ะ โอ้ดูดิพี่ไอริโดนแล้วเนี่ยโอ้ ดูพี่ลิงดิโอ้ดิโอ้เดินติดกับเพื่อนเลย
เออ
โอ้โหรักเพื่อนจัง ไม่ช่วยใครเลยใช่ไหมนอกจากเพื่อนตัวเองใช่ป่ะ
จนโดน
ใช่ไหมใช่ไหมไม่ช่วยใครเลย
อ้าวตายแล้วเหรอ
อะไร เอ้าเล่นเกมมันก็ต้องมีตายกัน <laughs> เอ้ยขอกูตายแค่ตัวเดียวเท่าเป็นอันนี้โอ้ถ้ากูตายสัก10 ตัวมึงไม่ด่ากูตายเลยเหรอเนี่ยฮะ เอ้ย เออดูนี่เนี่ยเพื่อนโดนแล้วไปช่วยเพื่อนดิเนี่ย
กดไป
พี่มาหลอดอ่ะช่วยพี่มาหลอดดิ เออ
สอง
เออสวยใช่ไหมสวยเออ เอาเด้อเข้าไปในป้อมเลยโอ้ป๊อตเข้าไปเลย
โอ้ยมันไปไหนแล้วตายเลย
ใจเย็นนะอย่าโอ้ยลำโพงแตกหมดแล้ว
มีตัวนี้เป็นเรื่องถูกแล้ว
ร้อนไปหมดแล้ว ลำโพงแตกหมดแล้วไปซื้อหูฟังใหม่นะ ไม่เอาอะหูฟัง50 บาทอ่ะมันฟังไม่ออกเวลาด่ากูจะได้ฟังออกหน่อยว่ามึงด่าอะไร
สอง
เอาหูฟังแบบว่าสัก1,000อ่ะ
ลูกผู้ชาย ใจนักเลง
อุ้ยกดผิดอีกแล้วว่ะ ทำไมตอนกูคิวได้ทำไมไม่แบบไม่เสียงดังบ้างอะทำไมเสียงเงียบจังอะ <laughs> ทำไมเสียงแผ่วจังอะ เสียงพัดลมที่กูเปิดยังดังกว่ามึงเลยอะ ฮะแต่ทำไมตอนกูตายเนี่ย เจียวเจ้าเลยอะฮะ ทำไมอะของขึ้นเหรอมันดีดหรือยังไงอะ
อะไรจับโจสมบัติวะมา
ฮะเงียบเลยอะ ไหนไหนไหนมึงโชว์ให้กูดูหน่อยดิมึงเก่งจริงเปล่าไหนดูแลตัวเองได้อะ เอาแบบว่าให้กูยอมรับอะ
ก่อน
เอ้ยพูดแล้ว
มึงก็ไม่
นั่นแหละพูดอย่างนี้แหละ จะได้มีกำลังใจเล่นหน่อย นึกว่าจะป๊อตไม่พูด ต้องอย่างนี้ เห็นไหมดูพี่ไอริเนี่ยพี่ไอริจัดคนเดียวเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เอ้ยเอาดิกูโดนว่ะ
ช่วยพี่ไอริดิ จะกด execute ลัด <laughs> เอ้ยนายอยากลาดเหรอฮะโอ้ย ได้คิวอีกแล้วกดผิดตายละ เฮ้ยนี่กูดูแลตัวเองได้ป่าวะเนี่ยเอ้ย
จะเก่งแต่ปากละกัน
แล้วนี่ปกติแว้นกันที่ไหนเนี่ย ปกติแว้นกันที่ไหน จะได้ไปตามเรียกตำรวจไปจับอะไรเงี้ย
เป็นเหี้ย
อ๋อไปเล่นในของเฮีย อ๋อ
เอ้ยมั้งเมื่อกี้อ่ะกูกดไปแล้วกูว่ากูจะฟาร์มปุ๊บกูกดคีราไปนั่งแบนกูเฉยอ่ะ
อ้าว
โอ้โห
<laughs> เราไม่พิมพ์บอกอะกูจะตรัสรู้ได้ยังไงว่ามึงจะเล่นตัวอะไร โอ้
แล้วกูไม่โชว์วิธี
นี่ไงเห็นไหมเนี่ย แสดงว่ากินกล้วยมาแล้วเนี่ยฉลาดขึ้นมาหน่อยนึง
เอ้ยอะไร โอ้
เอ้าตายซะแล้วโอ้ แต่โอ้ทำไมไม่ช่วยเพื่อนเลยอะฮะพี่ลิงมัวแต่ save score ตายอยู่นั่นแหละกลัวโดนด่าเหรอ
เดี๋ยว ไม่ต้องไม่อยากเป็น
อ๋อโอเคโอเคโอเคโอ้ มาหลอดตายสามนี่ จะมีตัวที่สี่ตามมาไหมอะ
นะ
จะมีตัวที่สี่ตามมาไหมมีแหละ โอ้ย โอ้ไม่ช่วยเพื่อนเลยอ่ะโอ้ยดูดิแม้พี่ไอริทำคนเดียวเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็
<coughs> พี่ลิงมัวแต่ save score สงสัยกลัวจะโดนด่าเนี่ยไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวแพ้กูก็ด่ามึงอยู่ดีอะถ้ามึงจบสกอร์ศูนย์อย่างเงี้ย
ตรงนี้คือปืน
ฮะ อะไรนะ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
เจออะไรวะ เจอผีอ่ะ <laughs> เออช่วยพี่ลิงเอามังกรหน่ะเว้ยญาติมันเว้ย
ที่ไม่เห็นเอาป้อมป้อม
อ๋อเอาสักป้อมหนึ่งใช่ไหมเออได้แล้วเนี่ย
ป้อมกลางสองป้อมป้อมบนสองป้อมป้อมล่างป้อมเดียว
อ๋ออะไรนะอะไรนะฟังไม่ออกเลยอะลำโพงแตกแล้วไปซื้อหูฟังใหม่นะจบตาเนี้ย อย่าเอามัวไปเติม
ไอ้ป้อมเตะ
อะไรกลุ่ม VIP หนังโป๊อะไรอะเลิกได้แล้วนะสุดท้ายแล้ว ก็ดูรูปก็ปกติก็ได้แล้ว
ฉันเจ็บ ทุกการกระทำที่ทำให้เธอเสียใจ
โอ้โหพี่มาหลอดกลัวผมจะได้คิวเหรอรีบกด execute last เลย อุ๊ย โอ้ตอนนี้โอ้มันโอคีป๊อตอ่ะเปิดหูฟังทีมเล็ก <laughs>
แครี่กูไม่มีคนแครี่กูไม่มีคนแครี่กูไม่มีคน
อ๋ออะไรนะ มันด่าตัวเองหรือเปล่าวะเนี่ยดูดิตั้งแต่ต้นเกมแล้วอ่ะหืม
ลูกผู้ชาย ใจนักเลง ไม่ข่มเหงรังแกใครก่อน
ฮะอะไรนะ อะไรนะแครี่กากเหรอยังไงนะ ไม่ได้ยินเลยอ่ะ พอดีหูฟังไม่ดี ยังไงนะ
ไปต่อ
โอ้เงียบ <laughs> เงียบเลย
เออ
ทำไมป๊อตอย่างนี้เรา โอ้ เงียบอีกแล้ว โอ้อะไรกันเนี่ยด่าเราเป็นชุดเลย <laughs> โอ้พอเราได้คิวเงียบกิ๊บเลยโอ้ยตายแล้ว โอ้ยเห็นไหมเนี่ยเพื่อนรักรักเพื่อนเนี่ยไม่ต้องไปช่วย
เฮ้ย
คนอื่นเลย
捧げよ捧げよ
心臓を捧げよ
กูหรอกกูดูแลตัวเองนะดูแลตัวเองนะ
อัน โอ้โหตายทั้งคู่เลยอ่ะโอ้อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย โอ้โหตายทั้งคู่เลย
งี้ให้ถอยก่อนดีกว่า
งั้นเหรอ
พ่อ
แพ้ว่ะ โอ้ ไหนไหนโอ้โหเมื่อกี้ตายไปทั้งคู่เลยอ่ะโอ้ลิงอุตส่าห์โอ้ไม่ได้ save score แล้ว ทำไมคุณกระโปงอย่างนี้ <laughs> นี่เสียงชัดเฮ้ยลง YouTube ได้แล้วก็ได้คลิปแล้ว นี่ ที่หนึ่ง <laughs> อะไรอ่ะคุณลิง save score ไหนอ่ะ ไม่เห็นได้ MVP เลยอ่ะ เนี่ยดูแลตัวเองดูแลเพื่อนตัวเอง